หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ สารสกัดเพียวๆ อันนี้ไม่ได้เปิดไฟนะครับ วิธีใช้นะครับ งดใช้ครีมทาแป้งนะครับ สักสิบวันเพื่อเป็นการปรับสภาพผิวกระทุ้งสารแล้วก็ซ่อมเซลล์ให้กลับมาแข็งแรงนะครับ ถ้าเซลล์ของเรากลับมาแข็งแรงเนี่ย ผิวเราจะได้ผิวที่อ่อนวัย จะดูเด็กขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ไวต่อแสงแดด สามารถฉีดใต้ลิ้น มีค่า พี เอช ความเป็นด่าง มีโมเลกุลที่เล็กนะครับ สามารถที่จะลดความหนืดความข้นของเลือดได้นะครับ ถ้าเลือดเราดีทุกอย่างก็ดีผิวพรรณก็ดีเนาะ ถ้าเจ็บตานะครับ ฉีดเข้าตานะครับ ถ้าผู้ใดที่มีรู้จักวิธีการนวดกัวซานะยิ่งดีนะครับผม เป็นแผลตรงไหนฉีดได้เลยนะครับ ฉีดตรงคอนะครับ เพื่อที่จะให้มันซึม ให้มันซึมเพื่อที่จะน้ำเหลืองนะครับ ตามข้อมือก็ฉีดได้นะครับ ตามตามข้อมือใต้หูพวกนี้เพื่อที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับผม ผมโฟกัสที่หน้าเนาะ ฉีดที่ผมเนี่ย ผมไม่มีร่วงนะครับผม ดีมากนะครับ แค่นี้ครับ
ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อสำหรับเซรั่มสลายฝ้าแล้วก็สบู่สลายฝ้าท่านผู้ชม เซรั่มขวดละสองร้อยห้าสิบบาท สบู่ก็ละสองร้อยห้าสิบบาท สั่งหนึ่งชุดสี่ร้อยบาท ส่งฟรีแบบโอนนะคะ หากท่านใดบ่อยากได้สบู่ก็สั่งแต่เซรั่มก็ได้เด้อค่ะเด้อเซรั่มสองขวดสี่ร้อยบาท ส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะอ่าสำหรับสบู่ก็จะเป็นสบู่สลายฝ้าล้างหน้าถูตัวได้นะคะ เซรั่มสลายฝ้า ฉีดหน้าบำรุงผิวหน้าช่วยทำให้ใบหน้าเราแข็งแรงรูขุมขนกระชับหน้าดูเด็กลงนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำฝ้าแดดฝ้าลมฝ้าเลือดเนาะค่ะเนาะสนใจสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยแปะ คิว อาร์ Code ไลน์ไว้ให้ท่านผู้ชมอ่าหรือจะโทรก็ได้เด้อค่ะเด้อโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะสำหรับ คิว อาร์ Code ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ก็ใส่ คิว อาร์ Code เดียวกันเด้อค่ะเด้ออ่า คิว อาร์ Code สแกนเข้ามาได้เลยนะคะ สแกนเข้ามาแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะแอดมินหนูน้อยถึงจะมองเห็นเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เข้าฟรีย้ำนะคะว่าเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ติดตามแอดมินหนูน้อยได้ทั้งสองช่องทางท่านผู้ชม ทางกลุ่มไลน์และทางช่อง YouTube นะคะแอดมินหนูน้อยวางให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เอาแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวมเข้า จักรอบท่านผู้ชม เข้าไปสองรอบเนาะค่ะเนาะก็คือรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อยตายลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อตายแล้วท่านผู้ชมเมื่อวานนี้หลุดท่านผู้ชมลาวพัฒนาหลุดหลุดแทบทุกสำนักเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยพาพ่อแม่พี่น้องเสียเงิน ขอโทษขออภัยทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อยก็ตายคือกันท่านผู้ชมมื้อนี้เพิ่งกับฟื้นท่านผู้ชมเมื่อวานนี้หมดไปพัน อ่ะพันสามร้อยบาทท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยตายลาวเมื่อวานนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม อ่า แอดมินหนูน้อยก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อ่าแนวทางเลขฮานอยทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อกะสิได้มีกำลังใจมาลงแนวทางให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาสายแน่ท่านผู้ชมมื้อเช้านี้ตื่นสายสาย นอนนอนแต่เว้นอยู่แต่ว่ามื้อนี้ตื่นสายท่านผู้ชมนอนดีจังไดบุ อ่าเมื่อวานนี้เด่นศูนย์กับหนึ่งวิ่งศูนย์รูดศูนย์ อ่าศูนย์มารอบกาชาด เอามาอยู่เด้เนาะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้รอบกาชาดมาอยู่เนาะค่ะเนาะ กาชาดไหมกาชาดมาเจ็ดศูนย์แม่นบ่ กาชาดมาเจ็ดศูนย์เด้ท่านผู้ชมสามเจ็ดศูนย์ สามตัวแตกรอบกาชาดท่านผู้ชมสามตัวแตกรอบกาชาดนะคะสามเจ็ดศูนย์ อ่าเลขออกศูนย์เจ็ดนะคะเนาะ อ่าเด่นมาสองตัวท่านผู้ชมเด่นมาทั้งสองตัวนะคะ อ่า พิเศษไม่มา ปกติหกสี่หนึ่งนะคะเนาะเจาะ เขาในหกคูเด่นอยู่ท่านผู้ชม สี่หนึ่งสี่ตัวกลับแล้วก็ วี ไอ พี สามสามสี่นะคะเนาะสามสามสี่ ตัวตรงเมื่อวานนี้สามรอบท่านผู้ชมเมื่อวานนี้แตกสามรอบกับรอบกาชาด สำหรับท่านใดถือดีใจนำท่านผู้ชม ฮานอย ฮานอยมัดรวมนะคะเนาะกาชาดสามศูนย์เจ็ด สามเจ็ดศูนย์มันบ่ท่านผู้ชม กาชาดแตก อ่ะมาเบิ่งทางเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางฮานอยมัดรวม เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะ สองสามศูนย์ หนึ่งห้าหกนะคะเลขเด่นจับวินเด่นสอง สาม วิ่งรูดสามนะคะ สิบห้าคู่วินนะคะ สองสาม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองหกจังได้ท่านผู้ชมเมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่บ่ถือเลข บ่ถือเลขเราไปนอนมาที่นี่ท่านผู้ชมเลขลาวพัฒนา ตายท่านผู้ชมแอดมินหน่อยตาย นอนมาที่นี่ท่านผู้ชมจังฝันมาที่นี่ฝันว่าได้กินข้าวกับเหล้าเหล้านอกคนนี้ท่านผู้ชม กินกับเหล้าฝรั่ง โอ้ยบ่ถือเลขเขาฝันจังสี่บ่ท่านผู้ชมฝันแล้วฝันได้กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจ้ำเหล้ากินโอ้ย เป็นจังซั่นเนาะท่านผู้ชม บัดเอ่อ ซื้อเลขลาวแล้วบ่ถือเลขบัดไปนอนฝันฝันว่าได้กินข้าวเหนียวกับเหล้า กินหยังกินข้าวเหนียวกับเหล้าเนาะท่านผู้ชม จังได้จังฝันไปเป็นบ้าเป็นป่วงจังซั่น เอ้ามื้ออื่นสู่ต่อคือเก่าท่านผู้ชมซุยแต้มเดียวลาวพัฒนาเจาะไปที่สองเจ็ดออกสองหก เป็นไปได้จังใดท่านผู้ชมถ้าสองมาเป็นไปได้แค่สองเจ็ด ยังออกสองหกแต้มเดียวออกไกลๆก็นั่นกับว่าดอกเนาะท่านผู้ชม ฟันรูดกะ ผิดโตผิดพลาดไปท่านผู้ชมสำหรับลาวพัฒนาแอดมินหน่อยขอโทษพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ลาวพัฒนาทุกทุกท่านเลยค่ะเด้อแอดมินหน่อยก็เสียคือกันท่านผู้ชมเมื่ออื่นสู่กันใหม่เนาะค่ะเนาะ สองหกสามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สาม สามหกแล้วก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้า หนึ่งหกและห้าหกนะคะสิบห้าคู่วินเต็มท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเต็มชุด เต็มชุดนะคะฮานอยมัดรวมสามรอบเด้อท่านผู้ชม รอบกาชาด พิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะหากท่านใดบ่แท่งรอบกาชาดค่ะ เน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ เด่นประจำวันชนกับในตาราง สองตัวท่านผู้ชมหนึ่งกับห้า วิ่งรูดสามนะคะเด่นสาม เด่นสองกับสามวิ่งสามรูดสาม หกคู่เด่นเน้นเจาะสามหนึ่ง สามห้า สามหก ศูนย์ห้า หนึ่งห้า หนึ่งหก สองคู่วัดใจนะคะสามห้าและศูนย์ห้า เสียงรถขายผักเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อหกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ สามหนึ่งสามห้าสามหก ศูนย์ห้าหนึ่งห้าหนึ่งหกสองคู่วัดใจสามห้าและศูนย์ห้าสายวิ่งสายรูด อ่าวิ่งสามรูดสามนะคะ ต่อมาท่านผู้ชมชุดสามตัว เมื่อวานนี้สามตัวแตกรอบอ่ากาชาดมื้อนี้กะ อย่าเพออย่าพลาดเด้อค่ะเด้อสามตัว เพราะว่าซีน้อยนี่มันสัมพันธ์กันท่านผู้ชมสามตัวแตกระวังมื้อนี้ เอาคุณพ่อคุณแม่สำหรับชุดสามตัวแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้ท่านใดจะสั่งสบู่กาแฟยาสีฟันโทรสั่งได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ เก้าแปดสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะโมโนกับเขาจะงม โมโนบำรุงสายตาเขาจะงมแก้ปวดเมื่อยนะคะแล้วก็ยาสีฟันสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไป สกัดจากเห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อค่ะเด้อปวดเหงือกบ่อยๆปวดฟันเสียวฟันนะคะ อ่าแล้วก็สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลนะคะแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทล้างหน้าถูตัวได้นะคะ เซรั่มสลายฝ้าสบู่สลายฝ้าชุดละสี่ร้อยบาทส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะ สำหรับเซรั่มหนึ่งขวดสองร้อยห้าสิบบาทสบู่หนึ่งก้อนสองร้อยห้าสิบบาท อ่า ถ้าสั่งขวดหนึ่งก็คือสองร้อยห้าสิบบาทมีค่าส่งสามสิบห้าบาทนะคะถ้าสั่งสองขวดสี่ร้อยบาทส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ